สวัสดีค่ะ วันนี้จันทนาจะพามาดูนาข้าวของท่านเสน่ห์นะคะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ ข้าวกำลังเริ่มเหลืองสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเสน่ห์นะคะว่า ฉีดชีวภาพไปกี่ครั้งแล้วนะคะ ค่ะดูเดี๋ยวเราตามไปเลยค่ะ อ่า อยู่นู่นค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้นาข้าวฉีดชีวภาพไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
นาแปลงนี้นะครับฉีดไปประมาณ สี่ครั้งแล้วครับ ดูได้นะครับดู ดูได้จากผลผลิตนะครับ การใส่ปุ๋ยก็ใส่เพียงหนึ่งครั้งนะครับ แต่ดูเม็ดข้าวครับ ตอนนี้ก็ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วครับ ดูได้นะครับ
สวยสวยเริ่มเหลือง
ตอนนี้ข้าวเริ่มเหลืองก้มแล้ว แต่ยังไม่เสมอยังเหลืองเป็นหย่อมๆแล้วก็มีเขียวปนมั่ง แต่ก็ถือว่าปีนี้โอเคครับ ใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวก็จะฉีดโมติเวเตอร์ บวกอะมิโนครับ ซึ่งเป็นการฉีดครั้งสุดท้าย เพื่อเพิ่มน้ำหนัก ให้กับเม็ดข้าวนะครับให้เม็ดสวยเม็ดเต่งเม็ดใส ได้น้ำหนักดีครับ ดูได้เลยนะครับ
น่าจะ นี่ค่ะ
นี่แหละครับผลผลิตของการใช้ชีวภาพครับ
เม็ดสวยเม็ดเต็ม
เม็ดสวยนะครับ ดูได้เลยครับ ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วครับ
ไม่ใช่หลายๆแปลงเลยนะคะ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วค่ะ
ครับนี่นะครับผลงานของการใช้ชีวภาพครับ โสมแดงครับ รู้จักไม่รู้จน สวัสดีครับ